อันนี้ครูสอนเล่นๆสำหรับคนจะเอาไปทำจริง อันนี้มันมีความยืดหยุ่นนึกออกไหมลูก เวลาเราทำพวกเกาะอก แล้วหนูทำห่างกันน่ะ หรือเวลาหนูเว้าหลังอะโอ้เว้าซะเยอะเลยอะมันไม่เกี่ยวอะมันไม่เกาะต้องมีตัวนี้ยึด จะสอนวิธีเย็บยึด แล้วก็ลูกไม้มาแปะ การเย็บยึดมันก็คือหนูจะต้องขอผ้าชิ้นหนึ่ง แซวเล่นแซวเล่นอะเดี๋ยวคุณครูจะตัดจริงเลยว่ามันเป็นเกาะอก แล้วด้านหลังมันเว้าวูบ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 เอาอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้เราต้องติดมันอะใช่ไหมเออบางคนมันไม่ได้เออ บางคนไปอย่างงี้
หน้าเว้า
หน้าเว้าเวอร์เวอร์เลยเนาะแล้วแม่งหลุดทำไงดีต้องมีตัวดึง
เว้าถึงไส้ติ่ง
ดีมาก เราจะเป็นการเอาตัวนี้มาเป็นตัวให้มันมีความยืดของข้างหลังนะคะลูก เป็นนางแบบให้คุณหน่อย คืออย่างเงี้ยลูกคราวนี้บางคนเนี่ยเขาจะโชว์หลังไงเขาก็จะเว้าลึกเนาะคราวนี้การเว้าลึกเนี่ยถ้าเราใช้ผ้าตัวจริงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะว่าคนเรามันมีการขยับเขยื้อนใช่ไหมลูกและอย่างหนึ่งตรงนี้มันจะมีลึกอย่างเงี้ย หนูไม่มีทางหรอกที่ผ้าธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ตัว แล้วก็จะทำให้หนูสวยสง่ามันเป็นไปไม่ได้ หนูก็ไปสังเกตไปเปิดดูเอาก็ได้ใน Pinterest ก็ได้ในงานสังคมหรูๆก็ได้เขาจะมีผ้าตัวนี้ดึง หรือแม้กระทั่งของชุดอิสลามนะ คุณครูชอบมากเลยที่อิสลามเนี่ยเพราะว่า อิสลามเนี่ยเขาจะตัดชุดสวยๆตลอด ส่วนใหญ่ชุดก็จะเป็นชุดราตรีสวยๆครูอยากให้เรียนแต่ว่าเขาจะมีแบบไม่มากหรอก แต่ว่าอยากให้งานออกมาเนี้ยบแล้วสวย เพราะว่าลูกศิษย์ครูคนหนึ่งที่สามีเขาเป็นการไฟฟ้าชื่ออะไรนะ พี่บังอ่ะเขาเมียเขาอะได้ไปแบบเดียวเองนะแพทได้แพทเดียวเองนะสุ ตอนนี้เขาตัดชุดสวยมาก เดี๋ยวให้ดูลูกเขาส่งมาให้ครูดูประจำเลยเขาบอกว่าครูขาสวยมากแพทเดียวจริงๆคือแพทเบื้องต้นที่เป็นเกล็ดไหล่เกล็ดเอวอะที่เป็นชุดเจ้าสาวเนี่ย แต่ว่าเขาได้ไปเฉพาะไองานไฮโซเราเนี่ยแหละ เพราะเขาไม่มีเวลามาเรียนลูกเขาก็ทำเสื้อนักเรียนอิสลามขายไงแต่คราวนี้เวลาเขาทำอะไรเสร็จเขาก็จะมาส่งให้คุณครูดูเดี๋ยวคุณครูให้ดูว่าเนี่ยฝีมือเขาทำเอง แต่โอเคเรื่องเย็บเนี่ยคุณครูไม่ว่าเนาะเราอาจจะไปจ้างช่างเย็บเอาได้เพราะว่า บางคนยังเรียนไม่เสร็จก็ยังเย็บไม่เป็นนะก็ไปจ้างเอาก็ได้ไม่ได้ว่ากันเนาะ นี่เขาส่ง ให้คนผู้หญิงเนี่ยลูกแต่ใช้แพทเราอะนะแล้วเขาเย็บเนี่ยคือเขาเย็บใส่เองแล้วลูกเห็นไหม เนี่ยคือเขาไปเอาแพทเดียวคือแม่แบบเราแล้วเขาก็ไปปรับเพราะเขาเรียนกระโปรงเราเขาเรียนเสื้อเรา แล้วก็เรียนแขนคือเรียนแยกๆกันมาอย่างที่ครูสอนเราเนี่ยแล้วเขาก็ไปทำใส่แล้วเนี่ยมันก็เป๊ะอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยอย่างสมมติว่าปูเขาทำแบบนี้ลูกเขาทำแบบนี้แล้วเนี่ยเสื้อมันห่างกันอย่างเงี้ย เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่อยู่หรอกลูกเพราะว่าตรงเนี้ยมันเบลอแล้วมันก็อ้าออกอ้าเข้าอ้าออกคือครูจะต่อตรงช่วงเนี้ย ต่อตรงช่วงนี้ให้เขา เนี่ยต่อตรงนี้ด้วยผ้าเนี้ย แต่ครั้นี้พวกเธอไม่รู้ไงว่าต้องยืดแค่ไหนไงนั่นคือสิ่งที่ครูจะสอนเราไง คราวนี้ตรงนี้ครูจะเอาประมาณนี้นะ หนูก็ต้องให้ได้ชิ้นเสื้อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังหนูก่อน
อันนี้สมมติว่าเป็นชิ้นหลังเนาะ
อันนี้ครูสมมุติว่าเป็นบากหลังเขาเนาะตรงนี้เป็นบากหลังเขาเนาะครูสมมุติเนาะแล้วครูก็เอามาซ้อนกันสอง เพราะว่าครูจะสอนวิธีการกะตัวนี้ไม่ต้องทำส่งครูลูกคุณครูสอนเฉยๆรอไว้พวกเธอทำชุดราตรีหรือทำชุดแต่งงานให้ญาติก่อนแล้วค่อยมาเรียนใหม่ แต่งไปหมดแล้วแต่งไปหมดแล้วแต่งเองอีกรอบหนึ่ง บอกผัวว่าฉันอยากแต่งอีกรอบหนึ่งพอดีครูฉันสอนหนังสือ ก็แต่งอีกรอบหนึ่ง
หัวข้อนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไม่แปลก อันนี้หัวข้อนี้คือจริงๆอันนี้คือเรียกว่าการทำ
เขาเก็บไปแล้ว
แทรก
เข็มหมด
เก็บไปไหนวะเก็บหมดกู
เข็มหมดเก็บไปแล้ว
เข็มหมุดเข็มหมุด
ยืมหน่อยยืมหน่อยยืมเข็มหมุดหรอก
ยืมเข็มหมุดหน่อย
อันนี้คือหัวข้ออันขอนี้คือว่าการเย็บ
เอาในกล่องหนูมาก็ได้
การคำนวณการเย็บกับการคำนวณผ้ายืดที่เอามาเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวดึงเกาะอกดึงเสื้อดึงทุกอย่างนะคะเป็นโครงในอ่ะเขาเรียกโครงในอ่ะโครงตัวหลบอ่ะตัวหลอกบางคนเขาดึงตรงนี้เสร็จเขาก็จะเอาลูกไม้แปะให้หมดเลย เพื่อจะไม่เห็นว่าเขาอ่ะดึงด้วยผ้าตัวนี้เขาจะโชว์เหมือนว่าเขาเก่งเขาก็จะโชว์ เนี่ยเดี๋ยวคุณครูอ่ะเนี่ยปกติเนาะอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวครูจะดึงตรงช่วงเนี้ยคราวนี้เวลาเราวัดเนาะเราจะวัดยังไงผ้ายืดอ่ะ จับไปลูก
ไม่โดนเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยครูเพราะว่าครูไม่ถนัดไงปูครูไม่ถนัดมันอาจจะโดน
ใช่ไหม
ถ้าปูร้องก็นั่นแหละใช่
ตรงใจ
ตั้งใจอย่างแรง
พี่ปูตัวแข็งเลยอะ
เนี่ย ตรงนี้เราแนบแล้วไงแต่ตรงเนี้ย มันยังอ้าอยู่เพราะว่าสมมติปูมันเป็นเกาะอกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมีปัญหาแล้วนะ ถึงเธอจะเก่งขนาดไหนครูก็บอกเลยว่าถึงครูจะเก่งขนาดไหนครูก็ไม่สามารถทำให้มันอยู่นิ่งๆและกระดุกกระดิกไม่ได้ครูทำไม่ได้เหมือนกันครูก็ต้องใช้ผ้าล็อกเหมือนกันสองมาดูด้วยลูก แล้วเวลาเราล็อกเราทำไงตรงนี้มันเว้าอยู่ใช่ไหมลูกเห็นไหมไอ้ปูเนี่ยตัวดีเลยเห็นไหม มันตัวเว้าเลยเนี่ย คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยเวลาเราจะวัดเราจะวัดยังไงเนี่ยลูกครูเคยบอกเราแล้วว่าให้เราดึงกำลังยืดของมัน แต่ละอันไม่เหมือนกัน แต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือหนูอ่ะจะมี pattern อยู่ใช่ไหมลูกตัวนี้หนูจะมี pattern อยู่หนูเอา pattern นั้นน่ะมา เพื่อจะวางตัวนี้แต่ตรงกลางหลังตรงนี้ลูก สมมุติอันนี้หนูลองยืดดูแล้วเอาไม้บรรทัดมา ขอไม้บรรทัดนิดนึงปุ้งอย่าไปไหนนะมีอยู่นะ
ไม้บรรทัด
ค่ะ สมมุติว่าคุณครูบอกแล้วว่าเราใช้ที่10เซนเราจะง่ายเราวัดตรงนี้10เซนก่อนธรรมดา เหมือนเมื่อกี้ที่ครูดึงยางยืดเราอะเราวัด10เซนก่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก เราก็เอาอันนี้ล็อกไว้เราจะได้รู้ว่าตรงนี้10เซนหรือถ้าเราจะตัดก็ตัดไปเป็นการทดสอบว่ามันยืดแค่ไหน พอเราได้ตรงนั้นปุ๊บ นะเราก็เอาตัวนี้มาดึงว่าจาก10เซนเนี่ยมันไปกี่เซนมันไป2เซน หมายความว่า ตัวเนี้ย กำลังยืดมันอยู่ที่ประมาณ2เซน ประมาณ2เซนคือจริงๆหนูจะใช้1เซนก็ได้มันอาจจะยืดไปได้อีก2เซนอะไรเงี้ยคือแต่ครูให้ใช้10เพื่อเราจะได้มองง่ายๆหรือหนูจะใช้20แล้วมันดึงไป24หรือมันก็อะไรก็แล้วแต่มันหรือมันดึงไปได้อีก2ก็มันก็จะคือ2นั่นแหละนะ10มันมา2ก็คือ12เนี่ยมันก็คือยืดได้2 20มันมา22มันคือยืดได้2อ่ะคราวนี้พอเราได้ปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าไอเนี่ยมันยืด2ใช่ไหมฮะคราวนี้ตรงนี้คือกลางหลังของปูเวลาเรามี pattern เราจะมีตรงนี้อันหนึ่งใช่ไหมลูกเราจะมี pattern ตรงนี้นะใครไม่รู้ก็ฟังไปก่อนไงมันจะมี pattern ตรงนี้ หมายความว่าจากกลางหน้าปูเนี่ยต้องลบมา2ตรงนี้เป็นกลางหน้าไอ้กลางหลังปูเราก็ต้องลบมา2เซนก็คือเอา pattern นั้นน่ะตีหักออกไปเลย2เซน แล้วเหลือแค่ชิ้นกุดๆเล็กๆก็เอาตามนั้นคราวนี้เวลาปกติเวลามันอ้าอย่างเงี้ยมันจะมีซิปอยู่แค่ข้างล่างตรงนี้มันไม่มีอะไรหรอกมันจะเปิดไว้อย่างเงี้ยแหละเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็หายไป2เซนเราทำเป็นสันทบเลย นึกออกไหมไอ้ตรงเนี้ยเราก็พับ pattern ให้เป็นสันทบไปเลยจากการที่เราตัดออกไปแล้ว
เก็บใน pattern ก่อน
เก็บใน pattern เลยอ่ะคราวนี้คุณครูก็ตัด เก็บใน pattern แล้วก็เอา pattern มาวางไงให้เป็นสันทบ มันก็จะเป็นปากฉลามแหลมๆ
กรรไกร เก็บเฉพาะส่วนบน
เก็บเฉพาะเก็บหมดเลยค่ะเก็บตลอดแนวเพราะมันยืดได้ตลอดแนว ผ้ายืดนี่มันต่างจากผ้าธรรมดาอย่างหนึ่งก็คือมันเก็บได้ตลอดแนว เพราะว่าบางทีอะลูกค้าเขาไม่ได้มายืนอยู่กับเรา หนูไม่สามารถไอ้นี่ได้แต่ว่าหนูทำได้กับบนหุ่น อ่ะ คราวนี้เวลาเราลองไปเนาะสมมุติตรงนี้คุณครูเก็บไปแล้ว2เซนของพี่เขาอะแล้วครูวางสันทบแล้วเนาะเดี๋ยวครูกะก่อน
ก็จะมีผ้าบางๆแปะ
ต้องมีผ้าบางๆ อย่าลืมเผื่อตะเข็บนะบางคนแบบว่า <laughs> ตัดเสร็จแล้วมึงกูสบายใจแล้วอ้าวเฮ้ยพอดีเลยไม่ได้เผื่อเลยตะคงตะเข็บ
แล้วจะเย็บยังไงเนี่ย
คราวนี้มันจะมีเทคนิคตรงเย็บมุม ใช่ไหมลูกกับเย็บตรงเนี้ยอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีสาบหรือมีซับในใช่ไหมลูกแต่เราจะกะก่อนว่ามันจะประมาณครูจะกะให้เราดูก่อน หนูต้องตึงยืดของเขาพอดีนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหนูแบบแหมคิดเอาเองว่ามันจะยืดได้เท่านั้นเท่านี้นะไม่ได้ลูก อันนี้น่าจะดีเนี่ยมันจะทำให้บางพอบางแล้วมันจะอุ้ยเหมือนเห็นแต่เนื้อไงไม่บางก็หนาอย่างเงี้ยก็เห็นเป็นสีของผ้าตาข่ายไม่ได้เห็นเป็นเนื้อเราอ่ะ มันยืดได้แค่2 เซนเธออย่าไปยืดเยอะกว่านั้นนะ เดี๋ยวกูล็อกให้ก่อนเดี๋ยวกูค่อยหันมาให้เราดู ต้องตึง
ครูแสดงว่าเราเก็บตรง pattern
เก็บตรง pattern ไปเลยฝั่งละ 2 ใช่ใช่
ฝั่งละสองฝั่งละสองไปเลยถูกไหม
แล้วก็ไม่ต้องมาดึง
แล้วไม่ต้องมาดึงแล้วแต่นี้คุณครูไม่ได้เก็บเพราะกูไม่มี pattern เนี่ยกูมั่วไงตอนนี้
หมายถึงเก็บเข้าใช่ไหม
เก็บข้าวลูกเก็บข้าวฝั่งละ2แต่คุณครูเก็บในแพทแล้วค่อยเอา pattern มาวางไงที่เมื่อกี้ครูพูดอ่ะ
อาจารย์หน้าก็ทำแบบนี้
ข้างหน้าก็ทำแบบนี้ตรงเกาะอกหน้าเดี๋ยวจะเอาไปวางข้างหน้าดูตรงนี้ลูกไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าผ้าพวกนี้มันน่ะไม่มีการลุยหนูตัดให้เรียบเสมอกันได้ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ขอแค่แปะเข้าไปเฉย
ไม่ใช่แปะลูกต้องเย็บจริงต้องเย็บกลับด้วยต้องเย็บกลับด้วย
ลบตามความที่เรา
ทดสอบยังไงก็ลดเท่านั้น เนี่ยอันนี้คือบอกก่อนว่าหน้าตามจะออกมาเป็นแบบนี้หรือแม้แต่กระทั่งตรงเกาะอกข้างหน้าเราที่ตรงนี้เล็กๆอ่ะเพื่อจะดึงอ่ะก็เล็กๆชิ้นเล็กๆมาวางให้มันได้เพื่อให้มันดึงอกได้ไม่งั้นมันก็แบะออกไป มันแบะอยู่แล้วไม่มีหรอกต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าไม่มีตัวนี้มาดึงนะมันก็แบะเพราะนมมันกลมๆอ่ะมันก็หมุนตามเราอ่ะ
ถ้าตรงนี้มันเป็นแค่แก้ว
ไม่ได้ผ้าแก้วมันไม่ยืด
ไม่ยืด
แล้วมันก็ไม่เหมาะสมผ้าแก้วพอเรามาดึงใช่ไหม มันย่นนะมันก็ยังคงเป็นผ้าธรรมดาไงตรงนี้ที่เราเอามันมาดึงเพื่อให้มันแนบให้มันเหมือนว่าฉันไม่ได้ใส่อะไรตรงนี้ฉันน่ะโห นี่คือจุดประสงค์เขาแค่ผ้าแก้วนั้นจุดประสงค์คือเขาให้เห็นเป็นเนื้อบางๆลายๆคนละจุดประสงค์อันเนี้ยไม่ต้องการต้องการให้เห็นเป็นเนื้อโบๆเหมือนว่าพอมองไกลๆแล้วอุ้ยลอยมาโอ้แบบนั้นจริงๆนึกออกไหมจุดประสงค์มันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกันไอ้ภูมิอย่าไปหน่อยก็จะได้เห็น เนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็จะแนบเข้าใจป่ะเข้าใจเนาะคราวนี้เวลาเราเย็บ หนูล็อกไอ้ตัวเนี้ยตัวจริงกับตัวผ้านี้ไว้ก่อน ล็อกไว้ด้วยฝีเข็มห่างๆแล้วเราก็มีซับในหรือตัวสาบ ตัวนี้จะอยู่บน อีนี่จะอยู่ชั้นกลางแล้วก็จะมีตัวสาบมาปิดแล้วก็เย็บวนได้เลย เย็บอะไม่ยากแต่ตอนกะน่ะยาก นึกออกไหมฮะหรือแม้กระทั่งตรงเกาะอกเรา มาอยู่เกาะอกมากอยู่เกาะอกมาก
เดี๋ยว
ช่วยกันฉันจะโชว์เนินนมฉันน่ะตรงเกาะอก
คือถ้า อย่างนี้คือถ้าไม่ใส่เสื้อสีดำก็จะเห็นเหมือนเป็นเนื้อใช่ไหม
โอ้โห ใช่เลยลูกเอกเซ็กบึมถอดเลยถอดเลยมา
เพื่อการศึกษา
เพศศึกษาเปลี่ยนวิชา ครูอารีไม่ได้สอนสร้างแบบเราสอนเพศศึกษา
รับรองเป็นล้านวิวแน่เลย
เวลาเราอยู่ห่างๆก็มองไม่เห็นยกเว้นว่ากล้องซูมเราเพราะเราดาราดังอะเนาะกล้องจะซูมปุ๊บจะเห็นบางคนเขาก็แปะตรงนี้เป็นลูกไม้สวยๆขอลูกไม้สวยๆกุบกิบกุบกิบบังไงบังไงแล้วแต่ส่วนใหญ่ไม่บังหรอกส่วนใหญ่เขาจะโชว์เนินเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยบางๆนึกออกไหมฮะ
โอ้โลหะ
บางๆบางคนก็ล็อกแค่นี้บางคนเอาแค่นี้ลูกดึงแค่ช่วงนี้ก็ได้ บางคนก็ไม่เอาบางคนแบบขี้อาย ไม่จริงๆต้องตัดทิ้งตัดทิ้งให้ตรง ตัดทิ้งให้ตรงด้วยไม่เป็นทบเพราะว่ามันจะไม่นี่
อาจารย์ข้างบนนี่คือต้องพับอะไร
ไม่จริงๆมันไม่ลุยอยู่แล้วเดี๋ยวมันตัดตรงคุณครูยังไม่ได้ตัดให้เขาเพราะว่า
ไม่ต้องเย็บหรอ
ไม่ต้องเย็บลูกตัดตรงไม่เย็บไม่เย็บเย็บเดี๋ยวเป็นตะเข็บเห็นเป็นรอยไม่เอา ตัดพอดีผ้ามันไม่ลุยแต่แค่ขอกรรไกรคมๆ
ถ้าเย็บนะกลายเป็นแพลทินัมเลยพี่
โอเคแล้วนะว่าจุดประสงค์มันทำอะไรบ้างเนาะทำตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาทำที่นิยม ยืนไว้นะลูก ก็คือตรงนี้มันเปิดไหล่ที่นิยม เขาก็จะทำตรงนี้เกาะอกมาแกะอะไรอะทำตรงนี้เกาะอกมาตรงนี้เขาจะเปิดเนี่ยตรงนี้เขาจะเปิด
เขาก็จะใช้
เอาไว้ใช้ตัวเนี้ย
รัด
ล็อกแขนกับข้างนี้ข้างนี้ต่อกันแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะตรงนี้เป็นเกาะอกเราตรงนี้เขาล็อกไว้อย่างเงี้ยลูกล็อกไว้อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาลูกไม้มาแปะ บางคนเขาก็ตัวเนี้ยคุมทั้งตัวเลยแบบเป็นคอปิดเลย
ใช่แบบ
แล้วก็ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่สร้างแบบเนี่ยก็คือลดหลั่นลงมาอย่างเงี้ยปุ๊บตรงนี้เขาก็ทำเป็นแบบมีเป็นผ้าเนื้อหนาๆเป็นเกาะไหล่เกาะอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะมันมาจากบนคอเลยแต่เขาตัดให้พอดีกับคอแล้วก็ผ้าเขาจะใช้สีเนื้อสีเนื้อนี้มันไม่ใช่สีเนื้อนะอันนี้มันสีเหลือง โอเคไปทำงานได้จบ
ก็คือเย็บก็คือปกติใช่ไหมครู
เย็บปกติลูกก็คือชิ้นจริง ถ่ายไว้ลูกชิ้นจริง เดี๋ยวลูก ติดด้วย อันนี้ด้านถูกด้านถูกอันนี้ด้านผิด อันนี้ด้านถูก
ด้านถูก
ด้านถูกถูกกับถูกเจอกันอย่างนี้
ถูกชนกัน
แล้วก็สาบสาบ สาบหรือซับในสาบหรือซับในก็เป็นด้านถูก ด้านถูกแล้วก็ทับลงมา
ถูกชนถูกมีนี่อยู่
ถูกถูก ถูกทับมันลงไป เย็บ สมมติว่านี่เย็บเลยเย็บเลย
เย็บเลยเย็บเลย จะได้ดู
เน้นอันถูกให้ถูกไว้เน้นอันถูกให้ถูกไว้ถูก เหยียบกระจายเลย น้องโอ๊ต ถี่ย้อนถี่เหมือนเดิมแป๊บนึงนะลูกแบตเขาจะหมดแบตเขาจะหมด ตัดให้เล็กลูกเหมือนเดิม ไม่กันเหลื่อมถ้าแบบนี้ห้ามกัน กันไม่ได้ลูกมันจะไม่โชว์
มันก็จะออกมาเป็นมันก็จะแทรกอยู่อันกลาง
ออกมาเป็นอย่างนี้ลูกใช่ เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้เรานั่นแหละที่มันเป็นรูปหัวใจแต่ว่าเราเย็บไม่ได้หรอกถ้าสี่เหลี่ยมมันได้ไงหัวใจไม่มีทาง ยากแต่ยังไม่เสร็จนะถ้าสมมติอันนี้คือด้านโชว์เราต้องกันเหลื่อมตรงนี้ กันเหลื่อมด้านที่ไม่โชว์กันเหลื่อมเพื่อว่าให้มันไม่แลบ เราต้องกันเหลื่อมด้านที่เราไม่โชว์อ่ะต้องกันไว้เพราะว่าไม่ให้ผ้ามันกระเดิดมาปิดมาแลบโดนในตัวอะไรเรานะ
กันด้านใน
กันด้านในดึงให้ดีดึงให้ดีดึงให้ตึงกันประมาณ 0.3 มิล 0.3 มิล
อันนี้คือตัวสาบถูกไหมครับ
ตัวนี้ตัวสาบ ด้านที่ไม่โชว์ต้องกันเหลื่อม
อ่า
0.3 มิล
แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
แล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะเต็มไงตรงนี้มันจะโดนหลบไปนะเห็นไหมเห็นไหมสำคัญนะนี่สำคัญนี่สำคัญ
อ่า
ปูมาปูมา เอานมมา
ด้านหลังก็ได้
เนี่ยนะ บ้า
เย้เขาก็แบบ
ไอโอ้มึงมามึงนมโต มาเร็วๆ
จับคืน ดีกว่า เดี๋ยวบอย
ครูบอกให้จับคืน
โอ้ไม่กลัวหรอกชอบจับเลยจับเลย
เนาะ อีกทีนึงเนี่ยก็จะเนี้ย
คนนมสวย
ถ้ามันเป็นเนื้อนะถ้ามันเป็นสีเนื้อเราเนี่ยนะ มันก็จะมองแทบไม่เห็นหรอกแต่นี้ให้เข้มกว่านี้นิดนึงจะได้เป็นสีเนื้อเนาะเนี่ยบางคนเขาก็ล็อกอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็เป็นตรงชิ้นหน้าเขาอย่างเงี้ยลูกแบบบางคนเขาก็ล็อกไว้เงี้ยคือตรงไหนก็ตามที่เราจะแบบว่า เราจะโชว์อ่ะอย่างบางคนก็ลอยอยู่อย่างเงี้ยลูกเขาก็ตรงนี้โชว์แล้วก็ค่อยมาต่ออีกอ่ะเขาก็จะเป็นอันเนี้ยยึดไว้ไอ้เนี่ยคือวิธีการยึดระหว่างผ้าจริง กับอีกท่อนหนึ่งเขาเรียกว่ายึดเป็นท่อนๆอ่ะผ้าโปร่งยึด บางจุดเนี่ยเราอยากจะโชว์พุงไง เอาตัวนี้ยึดบนกับล่าง นี่คือลักษณะการยึดผ้า วิธีทำ